เอ้ยมื้อนี้กูยีผัดผักบุ้งไฟแดงสู้กิน ลูกพี่ของเตรียมหมดแล้ว เออ ไอ้มึงเสือกไอ้รถมึงเสือกกูรถก่อนเงินตั้งกระทะอย่าใส่กูยีใส่เอง มื้อนี้กูจะเป็นคนเห็นนะกินซูโม่กินนี่แน่กูขอเลียนแบบเขาเนี่ย เซฟตุรกีมึงเห็นบ่เออมาลูกพี่ ใส่หยังลูกพี่กระเทียม อีกเทื่อมึงเสือกรถอีกเทื่อนึง เออแม่งเอ้ยมุนเอเล่บาดเนี่ยกระเทียมกู ตากระทะฮ้อนซะก่อนใจเย็นๆมึงเตรียมของไว้ผักบุ้งอยู่ไส เออผักบุ้งอยู่ไสนี่แน่ผักบุ้งบ่ อยู่ไสเยกยังเยกขาดยังเยกไอ้ซอสภูเขาลูกพี่ซอสหอยเดี๋ยวเขาเลียนแบบเนี้ย อ๋อนี่เนี่ยเอามึงอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดเอาเนี่ยกูใส่เองบัดเนี่ยซอสขาวซีอิ๊วขาวกูสิใส่เอง แม่งเบิดแล้วนะไม่เค็มตายแล้วสุกิเมาเนี่ยเกลือเกลือลูกพี่เกลือ เออถูกต้องน้องๆถูกต้องไอ้เกลือบ่ยังเนี่ยเอาแป้งนัวตัวเนี่ยใส่แม่นเบิดกันนะนี่เนี่ยยังสิมาค้าหัวขี้ตัวเนี่ย อันนี้ปลาแดกแม่ขอได้ลูกพี่แม่ปลาแดกแม่ขอเฮ็ดเองนี่เนี่ย20 กว่าปีแล้วมักไว้ไว้นี่บ่มีใครกล้ากินจักเทื่อเอาเจ้ากินน้ำมื้อเนี่ยกูใส่ให้จอดอย่าใส่หลายนะน้องเลยเข็ม พอแล้วลูกพี่พอแล้ว เออเอา ผักบุ้งผักบุ้งเดี๋ยวมึงทากระทะเดือดซะก่อน วันนี้ เออกูจะใช้กระเทียมนะไปนะ ใจเย็นใจเย็นกระทะฮ้อนก็เติมแก๊สลูกพี่เป็นเร่งแก๊สเร่งแก๊สมึงก็ต้องเลี้ยวมาลวด เอาเดียวเอาเดียว โอ้ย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 หากินหัวมึงไงหากินมึงไง เอาเดียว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 ใจเย็นเพี้ยนเอ้ยใจเย็นเร่งแก๊สอีกหน่อยกันนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาเดียวเอาเดียวเอาเดียวถ้ากระทะฮ้อนเอาเดียวมันสิหอม บ่ยากบ่ยากลูกพี่บ่ยากบ่ยาก ผักบุ้งอยู่ใส่เบิดแล้วผักบุ้งเอาน้ำมาใส่จักหน่อยนะน้ำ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  อีเร่งแก๊สกันนะไฟมันลุกบึ้มซะบ่เออ น้ำมาแล้วลูกพี่น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ยอดเออทำนี่ละเออกูบ่มักน้ำหลายน้ำดวงตอนเพิ่นว่าน้ำดวงตอนโอ้ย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 หามเอ้ยมัดไฟมัดไฟมัดไฟ เออเออเอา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 ฮ้อนแล้วบ่ไฟเร่งแก๊สกันนะมึงระเบิงนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะเอาละบ่เนี่ยถอยมึงถอยไฟไหม้ขนตามึงนี่ถอยถอยเนื้อครับเออแม่งบ่เนี่ยกระทะกูบ่ฮ้อนตัวเนี่ยไฟคือลึกหน่อยแท้เอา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 คนบ่เนี่ยคนคนคนบ่เนี่ยลงแล้วโอ้กระทะบ่ฮ้อนปานนี้เนาะหามึงเอ้ย เฮ็ดให้ซุ้มขี้เหล้ากินเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดรถทันว่าเอา คนตะก่อนมึงไปหาถ้วยมาใส่ ครับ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 เอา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 มึงหับดีเด้อมึงหับดีเด้อมึงหับดีเด้อ มึงหับดีเด้อเข้าป่าบัดเนี่ยบ่ได้ชี้แตกจากคนบ่ได้ ได้แล้วลูกพี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เปลี่ยนขี้ดินกระซ่างวะเนาะ ใช่ละ ผัดผักบุ้งกูอยู่ไสน่ะ อยู่นี่ลูกพี่ อยู่ทางหัวคนนี้
แม่จ๋า